สิ่งที่เราจะต้องสักสางมัน นะ ต้องเร่งมันก็คือภายในใจของเรานี่แหละ ให้ดูลงเข้าไป กำหนดลงเข้าไปมันจะคิดอะไรทำไมโยมไม่จะไม่รู้ คิดในสิ่งที่ดีโยมก็ต้องรู้ในจิตของโยมเองตรงนี้ ในคิดในสิ่งที่ไม่ดีโยมก็ต้องรู้ คนเราก็สอนให้รู้ตัวเองนะ ให้มีสติรับรู้เท่ารู้ทันในตัวเองในความเคลื่อนไหวของจิตของอารมณ์ของเรานี้ เรากำหนดลงเข้าไปดูสิ ถ้ามันไม่ปรุงไม่แต่งแล้วก็ดีไป เดี๋ยวมันก็มีปรุงมีแต่งขึ้นมาแล้วจิตของเราเพราะอะไรที่ไม่ปรุงไม่แต่ง บางครั้งก็จิตของเราขี้เกียจไม่บ้าง มันเฉยมันไม่ปรุงไม่แต่งเลยเลย แต่บางคนก็ปรุงยับซ้ายยับขวายับ มันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่กำหนดจิตนี่ไปสิ่งนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนะเพราะมัน ภายนอกเรามองไม่เห็นเพราะมันเกิดเฉพาะภายใน ตรงนี้แหละจุดสำคัญมาก โยมพยายามเน้นประเด็นเดินทางของเราให้ถูกทางเถอะ ทางที่เรากำหนดนี่แหละทางพุทโธพุทโธนี่ เด้งลงเข้าไปพุทโธไปเรื่อยๆพุทโธไปเรื่อยๆ ให้มันอยู่ในแนวดิ่งนี่แหละอย่าไปตามมัน คือมันจะพาหลงทางก็อย่าไปหลงตามมันไป หรือมันจะหลอกลวงว่าเราจะไปเส้นทางโน้นนะดีเส้นทางนี้ดี ในการหลอกลวงสิ่งนี้มันมีเกิดขึ้นอยู่เกิดความคิดตรงนั้นน่ะในวินาทีหนึ่งบอกเอ๊ะอันนั้นจะไม่ได้ทำไอ้นี้จะไม่ได้ทำ ไอ้ตัวนี้แหละมันจะพาเราหลงทางทั้งๆตั้งกำหนดจิตของเราดีแล้วนะฮะ แรกๆกันเด่งดีแล้วอ่ะมันเกิดมีความคิดนี้ขึ้นมามันก็ทำให้จิตของเรา คล้อยตามมันไป เราคล้อยตามมันไปที่มันจะส่งเรากลับเส้นทางเดิมนั้นไม่มีมีแต่พาให้เราแตกแขนงเส้นทางใหม่ๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนไม่มีจนหลงทาง เลยก็มี ก็ต้องมาตั้ง ระลึกรู้ตัวเองใหม่แล้วก็ตั้ง สติใหม่แล้วก็เดินทางไปใหม่อีก เนี่ยจิตของเรามันหลงทางมาหลงหน่อย ก็โยมคิดดูไอ้การที่เรากำหนดจิตหลงทางเนี่ย เมื่อเรากำหนดจิตลงไปนึกถึง พุทโธของเราตั้งไว้ที่ เลยสะดือของเรานิดหน่อยเนี่ยหรือจะเป็นองค์แก้วก็ได้เรากำหนดไป ตอนที่เรายังไม่หลงทางเราก็มองเห็นสิ่งนี้ชัดอยู่ แต่ตอนที่เราหลงทางสิ่งนี้ก็หายไป นะ การที่กำหนดดึงอยู่นั้นมันก็ค่อยหายไป คือกำลังอื่นมันดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป แรกๆมันดึงไม่หมด แต่สักพักหนึ่งถ้าเราเผลอไปตามมันมันก็จะดึงไปมาก ถ้าดึงไปมากเส้นทางที่เราก็เดินนั้นมันก็ มันก็ไปเส้นทางใหม่แล้ว ตรงนี้โยม กำหนดตรงนี้ให้ดีก็แล้วกันรักษาจุดนี้ให้ดีสติเท่านั้นนะที่จะไม่ให้หลงทางได้ นะก็เราเหมือนลงทางภายนอก เช่นเราเดินเข้าป่า หรือเราเดินเข้ากรุงเทพเส้นทางมันมีตั้งหลายเส้นทาง นะ ในจิตของเรานั้น ถ้าพูดเส้นทางจิต เขาเรียกเส้นทางอารมณ์หรือมารยาของกิเลสก็ได้ มันมากนะมันมากมาย เส้นทางของมันที่มันจะหลอกลวงเราของเรา โยมคิดดูพระพุทธเจ้าท่านยกมานิดหน่อยท่านนั่นเอง แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นะ ท่านไม่ได้ยกมาหมดเลยโยมคิดดูแค่แปดหมื่นนี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้ว นะไม่ใช่น้อยเลยถึงว่าท่านต้องระวังนะ ทุกคนต้องระวังการทำถ้าเราเดินเร็วไม่ได้ก็ค่อยๆไปค่อยๆไปกำหนดเข้าไป อย่าไปคิดโอ้โหข้าจะไปอย่างนั้นข้าจะไปอย่างนี้อย่าไปคิดหลอกลวงตัวเองของเรา เอาจิตของเราดิ่งให้ดีอยู่ในในเส้นทางที่ดีแล้ว นั่นน่ะตรงนั้นหลอกไม่ได้ นะมันหลอกลวงตัวเองไม่ได้ อ่าเพราะมันถึงธรรมสูงสุดมันก็ถึงใต้ถึงจุดนั้น นะเพราะตอนนี้สภาพร่างกายของเราเราก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดหรอก เพราะเราถ้ามีเรากำหนดผู้รู้ตรงนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับกาย มันจะดิ่งความรู้สึกต่อเนื่องกับผู้รู้ของเราต่อเนื่องกันไปเนี่ยนะ สังขารร่างกายมันก็คือเปลือกนอกเข้าไป อ่าตอนนี้เรากำหนดพยายามควบคุม จิตใจของเราให้อยู่ในวง ของเขาเรียกว่าสมาธิหรือในวงฌานหรือวงญาณอะไรก็ได้ทั้งหมดนะ แต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่า มันมันเป็นเขาเรียกว่ากระแสธรรม ให้จิตของเราอยู่ในกระแสธรรม คือเส้นทาง ฝ่ายธรรมะนั่นเองนะ นั้นจุดนี้แหละโยมก็พยายามกันดู กำหนดดูไปเรื่อยๆไป กำหนดดูไปเรื่อยถ้าแวะไปไหนโยมก็จับเข้ามาใหม่แวะเข้าไปไหนก็มาใหม่จิตมันจะดิ่งลงไปขนาดไหนก็ให้ไปเถอะ ปล่อยมันไปปล่อยมันไปให้มันดิ่งไปเถอะ จนไม่มีที่ไปที่มาก็ยิ่งดี มันต้องมีที่ไปที่มาขอให้มันถึงนั้นก่อนนะค่อยว่า เนี่ย ในจิตตรงนี้แหละ ที่จะพาเราไปเกิดในภพภูมิต่างๆนะ การที่เราจะไปเกิดนรกหรือจะไปเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ โยมสังเกตดูที่จิตโยมได้เลย ว่าจิตใจโยมนั้นจะเป็นยังไงมันจะไปได้ไหมสวรรค์นั้นนะ อ่าหรือจะไปได้ไหมนิพพานนั้นนะ อ่าหรือจะไปหรือเราอยากไปนิพพานแล้วไปไม่ได้ นะ ถ้าไปไม่ได้เราจะไปไหน เพราะจิตตรงนี้มันสัมผัสให้รู้ได้เหมือนกัน รู้ว่าจิตใจของเรานั้นมันจะไปตกมันจะไปตกนรกหรือมันจะไปภพภูมิหรือมันจะเกิดเป็นมนุษย์หรือมันจะเกิดเป็นสัตว์ มันพร้อมจะกำหนดรู้ได้นะฮะถ้าจิตของเราแนวดิ่งดีแล้วก็รักษาจิตของเราให้แน่วอยู่จุดนี้แล้ว อ่า มีความสามารถจะดูเส้นทางการไปของจิต ข้อไอ้เส้นทางที่ไปของจิตของเรานี้มันก็คือเส้นทางกลับมากับเขาเรียกกรรมฮะ อ่ามันเป็นกรรมมันจะเกิด ว่าถ้าเราไปในสิ่งที่กรรมดีมันก็ไปทางดีนะฮะ ตรงนี้โยมพยายามกำหนดดิ่งลงไปเรื่อยๆทุกๆคนนะฮะ คือไม่ใช่พูดแล้วจะเจาะจงคนนี้คนนั้นนะคือทุกๆคนพร้อมพร้อมที่จะทำกันนะ เพราะที่เรามานั่งนั่งกันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่านั่งเพื่อปฏิบัติธรรม ในการที่เราสอนก็สอนเพื่อให้อยู่ให้อยู่ในกระแสธรรม ถ้างั้นถ้าเราตั้งผู้สอนและผู้ฟังน้อมเข้ามาซึ่งกันและกันแล้วมันจะไปด้วยกันรีบไปเลยฮะ มันจะดิ่งลงก็ไปเลยกระแสธรรมนะ พุทโธยาวๆไปกำหนดแน่วลงเข้าไปตามความรู้สึกตรงนี้ก็ไป ไปเรื่อยๆพุททั้งพุททั้งโธก็กำหนดไปเรื่อยๆกำหนดไปเรื่อยๆ อย่าให้วอกแวกไปที่อื่น อย่าให้จิตอื่นเขาเรียกให้อารมณ์อื่นมาข้องเกี่ยวในจิตที่เรากำหนดดีแล้วงั้นเส้นทางที่เรากำลังเดินดีแล้วมีคนมาชวนไป บอกนี่เธอไปทางโน้นนะ นี่อันนี้ตอนในพวกเราที่กำลังกำหนดนี้ก็มีเพื่อนนะฮะเพื่อนภายในจิตของเรามันค่อยมาหลอกลองเราว่าเออเราจะไปทางโน้นนะทั้งๆเราเดินดีๆแล้วมันก็จะมาหลอกเราได้ไปในจิตแท้ๆเลยนะฮะ มันจะมากระซิบกระซากเราภายใน ผู้รู้เราเองนะฮะคือโยมให้เข้าใจนะกรรมของเรามันก็ตามเงาเขาหรือเหมือนเงาตามตัวเราไปนะฮะที่เรากำหนดจิตของเราดิ่งไปก็กรรมของเราก็ตามไปเหมือนกันนะ มันก็ตามไปเหมือนกันตามไปตามไปถ้ารู้ว่าเราไม่หลงทางกับมันมันก็ไม่ตามเราแล้ว มันก็กลัวเราหรือว่าจิตใจเราแข็งมันชวนเราไปเที่ยวเราก็ไม่ไปมันจะชวนไปนี่ก็ไม่ได้ไป เหมือนที่เรากำหนดพุทโธพุทโธจากพุทโธพุทโธพุทโธไปแล้ว กำหนดพุทโธหายไปเนี่ย เพราะเราโดนเขานำไปเที่ยวแล้ว เที่ยวที่ไหน ไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหนเลยบางคนนุ่นกำลังนึกพุทโธพุทโธ กำหนดจิตไปเห็นพุทโธอยู่ฮะ มีความรู้สึกก็พุทโธอยู่สักพักหนึ่งอ่ะก็ไอความรู้สึกนี้ก็หายไป พุทโธก็หายไปด้วย อ่าอันนี้คือว่า กิเลสของเรานะมันพาไปเที่ยวแล้ว ถ้าไปเที่ยวแล้วตอนที่เรารู้สึกที่หลัง รู้สึกได้มาว่าโน่นไปถึงไหน อาจจะไปถึงวัดบวรไปถึงโน่นถึงนี่ไปแล้ว รู้อ้าวเราไปได้ยังไง ทั้งๆตัวเรานั่งอยู่นี้มันไปได้ยังไง นี่การปฏิบัติจิตเรามันต้องซักฟอกในวงนี้นะโยม ในกระแสธรรมเนี่ยตัวสำคัญมากเลย ให้มีความรู้สึกในกระแสธรรมตรงนี้ มันจะรู้สึกลึก ความละเอียดขนาดไหนก็แล้วแต่หรือหยาบขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ต้องให้อยู่ในวงตรงนี้เพราะความเจ็บปวดร่างกายนั้นมันก็คือส่วนภายนอก แต่ว่าเราต้องเราจำเป็นต้องมาต่อสู้กับ วิบากเขาเรียกว่ากิเลสของเราภายในจิตใจของเราเนี่ย อย่าให้มันหลอกหลอนเราไปได้ ตรงนี้นะจุดนี้แหละฮะเป็นจุดสำคัญมากจิตไอ้จุดตรงนี้เป็นจิตเขาเรียกเป็นจุดมหาพลัง เขาเรียกมหา คือถ้าเราทำจิตใจของเราไม่ได้หลงทางตามกลมารยาของความหลอกลวงต่างๆนานาแล้ว อ่าก็จิตของเราก็เป็นอิสระ ของเราได้อืมคือเขาเรียกว่าคนที่มี ความเป็นตัวของตัวเองจิตของเราก็เป็นตัวของตัวเองไม่อยู่ในใต้อานัตของใครเลย แน่เตือนตรงนี้เขาเรียกไม่อยู่ในใต้อำนาจของกิเลส ที่มันพยายามจะหลอกหลอนเราหรือพยายามจะกดพยายามจะพาเราไปเที่ยวนี้เที่ยวนั้นเที่ยวนี้ ญาติโยมทุกคนก็คงพอเข้าใจว่าการที่เรานั่งภาวนาเดี๋ยวนี้ก็ตามนะฮะ สักพักหนึ่งโยมก็น่าจะรู้อยู่ว่าจิตของเราดิ่งดีขนาดไหนและจิตของเราอยู่ในในกระแสธรรมต่อเนื่องขนาดไหนหรืออยู่ไปอยู่มาสักพักหนึ่งก็มีเพื่อนไปชวนไปเที่ยวแล้ว ไอ้นี้ตัวสำคัญมาก ทุกทุกครั้งที่เราจะนั่งในบ้านหรือในไหนก็แล้วแต่หรือจะนั่งในหมู่คนมากหมู่คนน้อยก็แล้วแต่แต่โยมต้องรักษาจุดนี้ให้ได้ต่อเนื่องกันไปนั่นแหละเพราะจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เราไปทางสว่างได้นะฮะ จุดนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้เราเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นจุดสุดยอดของ อ่าในจิตของเรานะฮะ ที่เราจะเดินเส้นทางไปถึงจิตนั้นนะฮะเพราะไอ้จุดตรงนี้ถ้าเรากำหนดจิตของเราให้ดิ่งอยู่ในสายธรรมแล้ว ไม่ว่าญาณไม่ว่าฌานอะไรก็แล้วแต่คุณโยม มามันก็พร้อมที่จะมาปรากฏการอยู่ในจุดจุดนี้เหมือนกันเพราะทุกคนในจิตจิตของเราจะถึงจิตอันแท้จริงนั้นมันก็ต้องผ่านวาระ ขั้นตอนของการรู้การเห็นตลอดถึงนิมิตต่างๆนานา มันก็พยายามอย่าไปมาหลอกลวงเราเรื่อย เหมือนว่าคน คนเราเหมือนว่ายังไงอ่ะมันมีคนแกล้งอะฮะไอ้ตัวกิเลสมันก็คอยแกล้งเราเหมือนกัน ถ้างั้นเนี่ยพยายามทำจิตของเราให้เกิดอยู่ตรงนี้จิตตรงนี้ถ้าพูดถ้าเราอยู่ในกระแส เนี่ยให้จิตของเราอยู่ในกระแสธรรมแล้วมันจะเย็นนะโยมไม่เข้าใจนะ จิตหัวใจของเราก็จะเย็นเชียบไปเลยนะฮะในความรู้สึกของเราก็จะเย็นเชียบไปด้วยเหมือนกินน้ำลงก็ไปในท้องเราเนี่ยนะฮะ มันจะเย็นเชียบไปด้วยเลยมันมันมันก็เรียกมันมีความสัมผัสสัมพันธ์ในความรู้ ในวงปัจจุบันในความรู้สึกในวงนี้อยู่ ให้ต่อเนื่องกันไป ดังนั้นในจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากพลังจิตของโยมจะเกิดหรือไม่เกิดมันก็อยู่จิตนี้ ถ้าจิตของเราว่าทำไมภาวนาแล้วไม่มีไม่มีพลังเลย ยิ่งภาวนาเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวายเท่านั้นยิ่งภาวนาเท่าไหร่จนนึกพุทโธก็ไม่ได้เลยไม่รู้อะไรจะมา มา มารบกวนเหลือเกินอย่างเงี้ย ความจริงเพราะตอนที่กำหนดนั้นเพราะเราลืมคิดว่า เขาเรียกว่าให้อยู่ในกระแสธรรมกระแสธรรมคือถ้าพูดแล้วกำหนดจิตของเราให้อยู่ใน ในวงของความรู้สึกของเรานะ เช่น ก็เรียกว่าในความรู้สึกของ ฝ่าย สติของเรากับความรู้สึกของจิตนะฮะ เหมือนในว่าพุทโธนี่นะฮะเหมือนที่เรากำหนดพุทโธไปแล้วเนี่ยให้มีความรู้สึกตรงนี้นะตอนนี้ที่เรากำหนดตรงนี้ไม่ได้ เพราะเราตอนที่เราถอนมาจิตของเราก็ ถอนมาง่ายๆตอนเข้าไปก็เข้าไปแบบดื้อๆไม่รู้ว่าบางครั้งมันไม่ได้เข้าประตูเลยมันไปเข้าหน้าต่าง นี่บางครั้งไม่เข้าประตูเลยมันต้อง ตั้งสติของเราให้ดีเหมือนกันนั่งภาวนา เราก็สำรวมจิตใจของเราน้อมเข้ามา สายตาของเราก็น้อมมา สู่ที่จิตของเรานะฮะ หูของเราทั้งสองเราก็น้อมเข้ามาสู่ที่ จิตของเรานะฮะอะไรเราก็น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาในความรู้สึกให้อยู่จุดเดียวฮะ ให้อยู่จุดเดียวแล้วตอนนี้ก็นึกพุทพุทโธเข้าไปเนี่ย แล้วก็ตความความรู้สึกตรงนี้ นี่ก็เรียกว่าถึงน้อมทั้งหมด ที่ภาวนาเขาต้องการให้หลับตาเนี่ย ก็เพราะต้องการเอาตาในไปใช้ กับนั่งการนั่งสมาธิ เพื่อจะเราจะปิดตานอก เพื่อมันจะง่ายในการควบคุมสติของเรา หรือควบคุมจิตของเรา ถ้าเราลืมตามันควบคุมไม่อยู่ เพราะลืมตาปั๊บมันก็จะมองเห็นปุ๊บข้างนอก ทั้งนั้นเราปิดข้างนอก ก็เพื่อจะมาเอาข้างในให้มัน ให้มันได้ซะ นี่ตรงนี้แหละฮะ การนั่งอะไรก็แล้วแต่โยมอย่าไปคิดมโนภาพอะไรก่อนก็แล้วกัน อย่าไปคิดว่าฉันจะเป็นอันนี้ฉันจะไปถึงอันนั้นฉันจะเป็นอันนี้ต่างๆนานาโยมอย่าไปคิดตัดซะความคิดตรงนี้ตัดออกซะเพราะจิตถ้าถึงมันถึงจิตอันแท้จริงแล้วเราจะถึงไหน มันจะปรากฏให้รู้เองทั้งนั้นพระพุทธเจ้าท่านประกาศ ธรรมะสอนทั้งสามโลกธาตุไม่ได้หรอกโยม เพราะท่านดิ่งเอาจิตตรงนี้นะในความรู้สึกให้อยู่ในกระแสจิตตรงนี้กระแสธรรมตรงนี้แหละ ให้ถึงที่สุดตรงนี้แหละมันจะรู้แจ้งกันเองฮะไม่มีอะไรปิดบังเพราะเรารู้แจ้งในจิตของเราแล้ว ในโลกไหนมันจะมันจะอยู่ได้ มันก็แจ้งหมดโลกของเราก็เหมือนโลกโลกหนึ่งเหมือนกัน ทั้งนั้นถึงว่าบางครั้งเรามีแต่ความอยาก เรามีแต่ความอยากแต่ไม่มีความเพียรเนี่ย มันอยากอยากอยากนะอยากอยากได้ฮะแต่ไม่ยอมทำ บางคนอยากได้ฉันอยากเป็นพระอรหันต์ฉันยังเป็น คนนี้อยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนั้นยาก อยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้ทำฮะความเพียรเพียรต่อจิตของเรานี้ไม่มี เพียรความเลิกลึกรู้ กำหนดจิตของเราให้อยู่ในกระแสธรรมไม่มี ตอนนี้จะเอาอะไรจะมาเกิดโยม ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องพยายามกำหนดจิตของนี้นั้น อยู่ตรงนี้ดูตรงนี้ไปนั่งอยู่ในบ้านก็แล้วแต่ อย่าให้เขามา เขามาชวนไปเที่ยวกันแล้วกันนะ การนั่งภาวนาอย่าจะจะ เผลอไม่ได้นะจะมีคนมา ชวนเราไปเที่ยวทันที ทุกๆดวงจิตทุกๆดวงใจโยม พร้อมจะปรากฏไม่ว่าโยมหรือไม่ว่าพระ เหมือนกันหมดเพราะทุกคนก็มีกรรมที่มาเกิดนี้ก็มีกรรมหนักอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์เป็นบุคคลที่มีวาสนา ที่รับธรรมะพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติ ได้แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ลำบากหรือเราจะอยู่บนสวรรค์หรือเป็นเทวดาก็ มันก็อีกอย่างหนึ่งก็มันมีแค่ดวงรู้นั่นเอง